ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องพ่อแม่พี่น้องพี่ปานาอาทุกทุกๆท่านเนาะค่ะ มื้อนี้เบิกทรัพย์นาคีกับสิมาตามโอปอเพิ่นกาเมื่อวานเพิ่นโชคดีได้ศูนย์สองเนาะเพิ่นฝันแม่นแม่นค่ะงวดนี้สิตามต่อว่าแนวทางเพิ่นสิเป็นตัวใด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางดีๆจากทางช่องนะคะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ค่ะสำหรับแนวทางโอปอ เพิ่นก็ว่าเป็นทั้งรายวันทั้งรายเดือนได้เนาะค่ะสำหรับผู้ชอบรายวันก็ ไปรายวันก่อนก็ได้ค่ะ เอาเขาไปฟังโอปอนำกันว่าเพิ่นฝันต่องวดไปหลังจากเลขออกศูนย์สองงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วเพิ่นให้มาเจ็ดสองศูนย์ค่ะก็มีโชคมีหมานกันเบิดบ้านเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือกันหลายหลายค่ะเพิ่นก็โทรเข้ามาอยู่ค่ะ งวดนี้ไปตามต่อค่ะ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอปอสวัสดีค่ะ สิไปไสน้อแต่เช้า
จะรีบไปส่งลูกไปโรงเรียนครับผม
โอ้สิไปส่งลูกไปโรงเรียนเมื่อวานถือหลายบ่ค่ะเมื่อวานนี่
ไม่ประมาณถูกไม่หลายครับผม
โอ้
ได้ประมาณ ลอตเตอรี่ห้าใบครับผมศูนย์สอง้
โอ ก็ได้เป็นหมื่นแล้วเนาะห้าใบแต่ยังดีเนาะค่ะโอปอ
ครับ ครับ ครับ
ก็ฝันแม่นฝันคิวอยู่เด้ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ได้ฝันต่องวดบ่ค่ะ
ไม่ได้ฝันครับผม
บ่ฝัน
แต่ว่าผมมีเลขในใจผมอยู่แล้วเพราะเพราะว่า มันยังไงอะความความรู้สึกนะครับความรู้สึกผมว่า ผมมั่นใจในตัวนี้นะครับนะผมปล่อยต่องวดเลย
เป็นเลขมักมักบ่
ครับเป็นเลขชอบส่วนบุคคลเลยนะครั้บ
โอ ค่ะ คือว่ามันก็ห้องก็ออกเมื่อวาน มันก็
ครับผมยังไม่ได้ฝัน
บ่ทันฝันเนาะ
ครับแต่ว่าผมมีเลขที่ชอบในใจผมอืยู่
อ ม
ครับ
ค่ะเด็กจังมาฟังเลขสอบก่อนก็จังค่อยฝัน
ก็เหมือนก็เหมือนเจ็ดสองศูนย์เจ็ดสองศูนย์คือเป็นเลขในใจผมนั่นแหละแล้วทีนี้ มาฝันไงครับมาฝันมันก็เลยเข้ากันปังๆนะฮะ คือเป็นเลขในใจนะครับเป็นเลขทะเบียนรถแบบผมซื้อมาตลอดอยู่แล้วเลขเลขทะเบียนรถนะครับเป็นจังหวะพอดีแล้วก็เราก็เอาตัวนี้แหละไปเสี่ยงว่าฝันจะเป็นแบบไหนนะครับ
อืม อืม
อันนี้ก็มีเลขที่ชอบเหมือนกันครับผมเลขที่ชอบมีตัวเดียวครับผม
มีเด็กมักในใจ
มีหางเดียวครับ ครับ
ค่ะ อันมีเด็กมักนะคะเนาะ
ครับมีตัวเดียวครับมีหางเดียว
อันคือว่าสิสร้างหอสร้างโรงให้ปู่ย่าใหม่
ครับอยากสร้างข้างนอกครับผมอยากสร้างข้างนอกเพราะว่าสถานที่ตรงนี้แคบแคบนะฮะแล้วทีนี้
อืม โอ้คนมาแก้บนยากเนาะ
คนมาแก้บนยากนะครับผมก็อยากจะ สร้างข้างนอกเดี๋ยวให้ผมมีโชคมีลาภก่อนก็คือขอปู่ขอย่าขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอองค์เทพนะฮะ
อันแสดงว่ามีคนมาขอพรขอโชคขอลาภดูเดะนี่ค่ะ
ก็ มีครับมีญาติธรรมมาขออยู่
เพิ่นได้บ่ค่ะ
ก็ได้นะครับก็มีหลายท่านนะฮะที่มาขอบางท่านก็ได้เป็นล้านก็มีนะครับ
โอ้ เพิ่นเพิ่นมาเพิ่นมาบนเอาบ่ค่ะโอปอ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม มาบนเอาครับ
อื
คนที่ได้มาก็ก็อาจจะรู้นะครับเนาะมาบนเอามาบนองค์ปู่องค์ย่าครับผม
ม โอ้ อันคือส่วนตัวโอปอนี่นับถือสายทางเทพบ่ค่ะโอปอ
ครับผมก็นับถือสายทางเทพสายพญานาคเหมือนกันนะครับสายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเหมือนเดิมนี่แหละครับผม
ค่ะ ค่ะ โอ้ คือเพิ่นนับถือ
ไม่รู้ใส่เสื้อนี่ก็ยังนี่ฮะ
โอ้ ค่ะ เพิ่นนับถือและศรัทธาทางสายเทพสายธรรมเฮานี่เนาะโอปอเนาะจังว่าเพิ่นฝันคิว
ครับ สายทำครับครับทำบุญ ครับก็อย่างที่ผมบอกแล้วสมัยก่อนผมก็เข้าวัดทำบุญบ่อยๆสวดมนต์บ่อยๆนะฮะพอมาทำ
เฮ็ด อ
YouTube ก็ไม่ค่อยืได้ปฏิบัติเท่าไหร่ครับก็เพิ่งเริ่มมาปฏิบัตินะครับผมก็เริ่ม
ม โอ้ ก็แสดงว่าเพิ่งมาปฏิบัติ
กลับมาครับผม
โอ้เริ่มแล้วเพราะว่าสิสร้างหอสร้างห้องให้เพิ่นใหม่
ครับก็มาสวดมนต์มาอะไรปกติแล้วนี่แหละครับทำบุญอะไรนี่แหละครับ
ค่ะ แต่ว่าช่วงที่โอปอปฏิบัตินี่โอปอสิฝันแม่นแม่นบ่ค่ะ
ก็จะฝันเห็นนะครับผมฝันเห็น ครับ งวดหนึ่งจะฝันอยู่กลางสองครั้งแค่นั้นเองครับผม
อืมฝันบ่ดุ
จะฝันไม่เยอะนะครับ
แต่ว่างวดนี้บ่ทันฝัน
ยังครับยังยังยังครับผมแต่ว่ามีเลขในใจอยู่แล้วผมจะเอาตัวนี้แหละไปเสี่ยง
เอา
นะครับผม
ตัวใดน้อเลขมักเลขมักบ่ค่ะ เป็นเลขมักเลขชอบตัวใดค่ะโอปอ
เลขชอบเลยครับผม หนึ่งห้าครับ
โอ้ที่มาที่ไปไปจั่งใดมาจั่งใดค่ะ
ที่มาที่ไป
หนึ่งห้าเนี่ย
เป็นเลขที่ ชอบนะครับผม
โอ
ครั้บเป็นเลขที่ไม่รู้เหมือนกันโดนจิตโดนใจให้ผม
บ่
ให้ผมทำไปถึงชอบตัวนี้ไม่รู้ครับหนึ่งห้านะครับผมหนึ่งห้าเนี่ยผมชอบตัวนี้แหละครับ
เอาอันทะเบียนรถที่โอปอไปเปลี่ยนหลังจากป้ายแดงหลุด โอปอไปเปลี่ยนมาใหม่
หนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
เอาตัวเดียวกันตัวนี้
ครับผม
โอ
นี่แหละผมจะเอาตัวนี้ไป้เสี่ยงนะฮะ
สิเสี่ยงเบิ่งซะก่อนว่าสิฝันบ่
ครับ ไม่แน่อาจจะเป็นอาหารกลางวันหรือว่าเป็นรายวันก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะแล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับเนาะครับ
อืมแม่นอยู่ค่ะ เอฟ ซี ขอกับเขารายวันอยู่
ครับก็ลองดูนะครับผมแต่สี่ห้าผมไม่เคยทิ้งนะ
โอ้ยังนำ
ผมจะตามจนกว่าจะออกนะครับ
<laughs> บ่แม่นเขาตัวหรอบ่สี่ห้านี่มันนานออกแถวโอปอ
ก็ยังว่านะครับเนาะแต่ว่าผมก็ยังตามอยู่แหละแต่ว่าไม่เอาหลายตัวงวดนี้ผมตัวเดียวนะครับหนึ่งห้านะครับตัวนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปฝันย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับว่า
อืม ไปเสี่ยงเบิ่งก่อน
ครับปู่ย่าจะมาบอกตอนไหนหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาเข้าฝัน
อืมคือว่า
ตอนไหนนะครับ
โอปอก็บ่ทันได้ขึ้นธูปขอเพิ่นเนาะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็นอนโลดบ่ทันได้ขอเพิ่น
ครับผม
เดี๋ยวอั่นขอเพิ่นดีๆก่อนเนาะคันเพิ่นอยากได้เพิ่นให้โลดเนาะอยู่นี่
ครับ
คันเพิ่นอยากสร้างหอสร้างโรงนี่เพิ่นให้โลดเดะ
ครับ
ก็คือบ้านเนาะเฮ็ดจนแล้วเนาะมีโชคมีลาภเนาะ
ครับ สมัยก่อนที่ผมฝันแม่นๆนะ ผมสวดบทนี้ประจำนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
บทใดค่ะ
ยันทุนครับยันทุน
ค่ะ โอ้
ยันทุนนิมิตตังเนี่ยฮะ
โอ
คือผมจะสว้ดบทนี้เป็นประจำ
บทสวดยันทูนนะคะ
ครับผมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับย้ำนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ เป็นบทสวดมนต์ธรรมดาเฮานี่ล่ะ
ครับบทสวดมนต์ธรรมดาเราเนี่ยแหละครับยันทุนนิมิตตังนี่ครับ
แต่ว่าบ่ธรรมดา เปิดโชคเปิดลาภให้โอปอมาตลอด
ครับเราแก้จากฝันไม่ดีจะเป็นฝันดีอย่างนี้นะครับผม
อื
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าใครชอบก็สามารถนำไปสวดปฏิบัติได้ไปสวดได้นะครับขอโชคขอลาภนะครับผม
ม ค่ะ เอฟ ซี เพิ่นว่าอันโชคหมานปานนี้อย่าอย่าเอาออกเด้อขวยหมดเพิ่นว่า
เออครับผมเป็นเป็นจังหวะพอดีนะครับมีหวยมดขึ้นมาพอดี
ค่ะ
นะครับเนาะ
เอาขอเบิ่งขวยหมดอีกรอบเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ หมดเอาขนดินขึ้นมาเฮ็ดหั่งใส่ เป็นรังมดไปเลยค่ะ ตอนนี้ แต่ว่ากับว่าท่านมีไปกราบต้องเพราะว่าเพิ่นให้โชคได้งวดบางหันเนาะ งวดนี้เพิ่นก็มีต่องวดให้เป็นกับข้าวรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้ชอบก็จังตามบ่มักก็ผ่าน ย้ำว่าเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีความเสี่ยง อันนี้คือความศรัทธาของโอปอเพิ่นเพิ่นกาฟันแม่นฟันคิวค่ะ พี่น้องก็ได้โชคได้ลาภแต่แอดก็ได้นำเพิ่นอยู่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านได้อยู่เมื่อคืนโทรมากันบักหลายเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นโทรมาก็ขอบคุณสายบุญเด้อบางท่านเพิ่นก็มาร่วมขึ้นผลไม้ขึ้นไหว้ปู่ไหว้ย่าเนาะค่ะ
ถ้าเกิด ครับสมมุติถ้าเกิดได้เป่าสังนี่นะครับเป่าสังนี่ให้ตบกระเป๋าเลยครับผม
โอ้งวดนี้
เวลาผมเป่าสังที่ไรผมจะตบกระเป๋าเอาเงินเข้า
เออให้เป่าอีกในเด้อโอปอเพราะว่าอัน
ครับถ้าถ้าเป็นงานเนี่ยผมจะเป่าครับ
ค่ะเพราะว่าสิได้แก้บนอยู่เด้
ครับถ้าถ้าถ้าเราเป่าสังเราตบเข้ากระเป๋าเลย
จ้ะ เพราะว่าสิได้แก้บนอยู่อัน
ครับ
หน้าขี้หน่อยก็สิได้มาล่ำอีกอยู่
ครับก็สมมติสมมติว่าเป่าสังนี่ผมจะตบกระเป๋าเลยตบกระเป๋าสามครั้งเลยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
กับอันเบิกทรัพย์ อื ม ค่ะ
ครับ
ค่ะนี่คือแนวทางจากโอปอค่ะ เมื่อนี้ก็ต่องวดให้จะเป็นกับข้าวรายวันก็ได้รายเดือนก็ได้เนาะค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบตัวเลขแนวทางของโอปอกับพิจารณาด้วยค่ะ เป็นแนวทางเท่านั้น ทุกแนวทางมีความเสี่ยงค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องเสนอไว้เป็นแนวทางเท่านั้นค่ะ เป็นสื่อกลางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ ค่ะเมื่อนี้ก็ จะได้ไปส่งลูกไปโรงเรียนเนาะค่ะก็ขอแนวทางโอปอเพิ่นแต่เช้าเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านก็พิจารณาค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงบ่ได้ยุยงส่งเสริมในการเล่นการพนันหรือว่ายุยงให้งมงายเด้อค่ะ ใส่สติในการซื้อค่ะเลือกเอาที่มัก ก็ได้ค่ะ พี่น้องเลือกเอา สำหรับตัวที่เฮามักเฮาชอบมีหลายสำนักหลายอาจารย์เนาะค่ะเนาะแอดก็นำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมพิจารณาดีๆ ค่ะ แนวทางมีความเสี่ยงค่ะงวดนี้ก็ให้โอปอโชคโอปอหมานเด้อค่ะ ให้ได้สร้างหอสร้างห้องให้ปู่ให้ย่าให้สำเร็จเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ เบิกทรัพย์นาคีก็ขอจบไว้ก่อนกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะ สวัสดีงามๆค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็อภัยไว้เด้อจ้าเด้อ